สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์จ๋ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์จ๋าก็จะมาแนะนำกับรถ Suzuki Carry รุ่นนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถบรรทุกนะคะ ลูกค้าสามารถขนของได้เยอะด้วยนะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดได้ทั้งหมด 3 ทิศทางค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนภายในนะคะก็ จะมีพวกวิทยุนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ 5 speed ค่ะ แล้วก็ภายในนะคะก็กว้างขวางขึ้นค่ะ สามารถนั่งได้ทั้งหมด 3 คนแล้วนะคะ เวลา service นะคะก็จะเป็น service ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะง่ายขึ้นค่ะ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะออกรถ 2,500 บาทนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์ 0800692508 นะคะสำหรับวันนี้เซลจ๋าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ